พระเมตตาปกคุ้มผองไทย ดุจร่มโพธิ์รวมใจเหล่าล่า 12 จวบสมัย ก้องเกิกขจรเฮย ชนชื่นพระแม่ฟ้ากับร้อนกลายเย็น พระดุจศิลป์ฉ่ำพื้นแดนทองสยามแฮ พระดั่งเมฆารองปิ่นไทย ทุกรอยญาตินำส่องขจรเกียรติ ขอเทิดพระแม่ไว้สุดล้ำเกศา ศิลปาชีพเสกสร้างทางสวรรค์ พระเฉกผู้จำนันเด่นได้ เป็นรากมั่นจวบกันชูชีพชนแฮ บำบัดทุกข์สุขให้ลาดซ้องสรรเสริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ดร.พงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น สมาชิกสภา คณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น